เก็บหัวเก็บเห็ดกันจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดกัน มันนี่ขอสิ เก็บหญ้าสิถังกันด้วยจ้ะ มันเปียกถังเปียกพี่น้อง ถังเปียกเก็บหญ้าสิถังห้องถังก่อน เก็บหญ้าห้องถังหญ้าหางม้าตัวนี้ มันเป็นคือหางม้าคือเขาเจ้าว่าเนาะ นั่นพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดพี่น้องเห็ดเบิ่งหลายแห้ง เห็ดอัน พุ่นแม่นหมดเลยจ้ะ โอ้ยโตอันหยังมากินข่อย มันบ่ทันใหญ่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเก็บเอาก่อนเดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเก็บเอาก่อน เห็ดมันปู เหลืองหมดเลย เหลืองเป็นทีบเลยจ้ะนะ กระตาก็บ่ได้เอามา ว่ามาส่องเบิ่งซื่อๆว่าซั่น สิไปเฮ็ดงาน สิไปเข้างานบ่ายโมงครึ่งนี่จ้ะ ถือกล้องก็สิไวๆแหน่เด้อพี่น้อง โอ้ย เลือกเอา เลือกเอาดอกที่เพิ่นกำลังพอกินได้จ้ะ อันกินบ่ได้ก็เอาปล่อยไว้ให้เขาเจ้ามาเก็บเอาซะ มันหลายแฮง <laughs> พี่น้องเบิ่ง เป็นจีจีอยู่ จ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อ ผู้ใดบ่ได้ทำงานทำการ ผู้ใดมาเข้าป่า จ้ะนั่น ก็บ่คิดว่าสิเจอเนาะค่ะ เอาอัน เอาโตอันนั้น เอาตัวทากนะพี่น้องมาถิ่มในป่า ให้เพิ่นหากินเห็ดกินหาหยังไป เพิ่นหลายแห้งอยู่สวนครัว ก็เลยบ่อยากฆ่าเพิ่นว่าซั่น สามีข่อยว่าสมมาบ่ฆ่ามันเพิ่นว่า ฆ่าจั่งใดคน วันพระ เสียข่อยฆ่าสัตว์ ว่าซั่น สวดมนต์ไหว้พระยังสิไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เพิ่นว่า สวัสดีค่ะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไล่สดไล่สดจ้ะ ไล่สด มาพี่น้องมาเบิ่งเก็บเห็ดนำกันจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะเห็นบ่ พุ่น มองพุ่นก็มีอีกพุ่น พุ่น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 พี่น้องเบิ่งเพิ่นอยู่ข้างทางเลยจ้ะ ไลฟ์สดนะคะ